เดี๋ยวเรามาดูการพ่นนะครับ เครื่องกำจัดยุงและแมลงนะครับเครื่องพ่นหมอกควันนะครับ เครื่อง บี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ Best Fogger จาก ENRICH Fogger นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เรา หมุนนะครับ ตรงน้ำยาเบนซินนะครับ เปิดออกมานะครับ เปิดเสร็จปุ๊บเพื่อให้ลมเข้านะครับ ต่อมานะครับ เรากดปุ่มสตาร์ท นะครับ ตรงนี้นะครับ